เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับ กลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยโดยเบลขอบสนามวันนี้จะขอนำเสนอ hand สุดมันที่เกิดขึ้นในรายการ APT Main Event Day 3 ซึ่งเหตุการณ์นี้ครับมันเกิดขึ้นจากการป้องกัน blind ครับ เริ่มเกมมาเป็นทางฝั่งของพี่ Chen Chuanshu ครับ ตัดสินใจ open raise ออกไปในตำแหน่ง UTG บวก1ด้วยไพ่ King Jack จำนวน 40,000 ชิป โอ้โห และก็หมอบกันมาจนถึงสาวสวยที่ดูมุมไหนก็น่ารักอย่างกับนางฟ้าครับ แทนเซียวฮุยครับ call ตามไปด้วยไพ่ ace 8 suited ในตำแหน่ง cut off แล้วก็เป็น Yusuke Nagai ครับผมที่ call ตามไปอีกคนเพื่อป้องกันตำแหน่ง big blind ของตัวเองครับ flop เปิดออกมาเป็น 5 6 5 ดอกจิก 2 ใบครับ action แรกเป็น Chen Chuanshu ครับผมเลือกโชว์ความ strong ออก action bet ใส่ไปก่อนเลยจำนวน 40,000 ชิป ซึ่งแน่นอนแหละครับ เพียงพอให้แทนครับผมต้องหมอบไป แต่ทว่าครับมันไม่เพียงพอที่ทำให้ไพ่ที่สามารถพัฒนาไปเป็น straight ได้ของ Yusuke Nagai เนี่ยหมอบได้แต่พี่แก call ตามไปครับ turn เปิดออกมาเป็น 4 ตรงนี้เนี่ยถึง combo ไพ่ของ Yusuke Nagai ตอนนี้พัฒนาขึ้นมาเป็น straight แล้วก็จริงนะครับ แต่ทว่าครับยังถือว่าแพ้ไพ่ทั้งไพ่ flush และก็ full house อยู่ครับ ทั้งคู่เลือกจะเช็คกันไปมาก่อนริเวอร์เปิดออกมาเป็น queen ดอกจิกอีกใบครับคราวนี้ละบอกเลยว่างานเข้าของแท้เพราะว่าหลังจากที่ Yusuke Nagai เช็คออกมาเปิดช่องให้ Chen Chuanshu ครับ มีเวลาคิดพิจารณาแบบเต็มที่และพี่แกก็เลือกไซส์ออกมาเป็น 100,000 ชิปเกือบครึ่ง pot แบบสวยสดงดงามมะขามเปียก เพราะว่า Yusuke Nagai ครับ call ตามมาทำให้ Chen Chuanshu ครับผมเอาชนะ take pot นี้ไปจำนวน 430,000 ชิป ชนิดที่ว่าเหงื่อออกมือกันเลยครับ ตรงนี้ฮะถามเพื่อนๆนะถ้าเรามีโอกาสได้สวมบทบาทเป็น Yusuke Nagai เราจะ bet ที่ turn หรือเปล่าครับ ถ้า bet ออกมา Chen Chuanshu จะ call ตามไหม ลองคอมเมนต์บอกกันได้ใต้โพสต์นี้และกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ